بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องครับไม่มีโรคติดต่อในอิสลามแต่เอ๊ะทำไมครับที่เราเจอกันในวันนี้โรคโควิดนะครับก็ยังเกิดขึ้นหรือโรคบางโรคที่ยังขจัดไปไม่หมดนะครับมันก็ยังมีอยู่แล้วหลักการศาสนาของเราว่าอย่างไรวันนี้เรามีรายละเอียด ครับหลักข้อแรกเลยพี่น้องครับอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่รอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่าลาอัดวา ไม่มีโรคติดต่อใดๆที่ติดต่อด้วยกับตัวมันเองครับ โรคไม่มีโรคไม่มีโรคติดต่อใดๆที่ติดต่อด้วยกับตัวมันเอง มันทำให้ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเนี่ย ครับสงสัยว่ายารอซูลุลลอฮ์นะครับในฝูงแพะในฝูงอูฐของฉันเนี่ยมันมีอูฐตัวหนึ่งที่ติดโรคเรื้อนมาพออูฐตัวนี้นั้นมันเข้าไปในฝูงมันทำให้ตัวอื่นๆนั้นติดโรคไปด้วยแล้วจะว่าอย่างไร ดูเหมือนว่าคำสอนของอิสลามในข้อนี้มันจะย้อนแย้งกันท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงให้เฉลยให้คำเฉลยโดยท่านได้กล่าวว่าแล้วอูฐตัวแรกเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ยมันติดมาอย่างไรเป็นคำบอกว่าไอ้โรคตัวแรกที่มันติดมาด้วยกับติดเกิดมานะติดมาตัวแรกหรือเชื้อตัวแรกที่มันเกิดมาด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เกิดขึ้นมา ความหมายโดยรวมคือโรคติดต่อนั้นไม่สามารถมันไม่ได้ติดต่อด้วยกับตัวมันเองแต่ติดต่อด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีเชื้อแน่นอนมีเชื้อที่เป็นเชื้อโรคแต่เชื้อโรคเชื้อนี้นะครับมันจะไปติดต่อกับผู้ใดนะครับจะไปคุกคามผู้ใด โดยตรงไม่ได้แต่ด้วยการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเป็นอะกีดะห์เป็นหลักเตาฮีดหลักการศรัทธานะครับที่มีความสำคัญกับชีวิตของเราหลายครั้งครับที่เรานั้นที่เรานั้นยึดอยู่กับตรรกะเหตุและผลเราฉีดวัคซีนและก็เรายึดอยู่กับวัคซีนยึดอยู่ยึดอยู่กับการป้องกันอย่างเดียวโดยที่เราเราลืมไปว่าแท้จริงนะครับอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมกำลังจะบอกครับว่าหลักศาสนาของเราแล้วก็แบ่งไปนะครับว่า ว่าเรานะครับต้องทำนะครับในกระบวนการรักษาในการป้องกันการฉีดวัคซีนไม่เป็นไรศาสนาส่งเสริมพี่น้องครับการใส่แมสศาสนาส่งเสริมการที่เราระวังไม่เข้าไปในหมู่กลุ่มชนที่ยังระบาดอยู่ศาสนาเราส่งเสริมแต่หัวใจหัวใจของเราต้องยึดอยู่กับอัลลอฮ์จริงๆอยู่กับอัลลอฮ์เราทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ในการป้องกันตัวเรา ไม่นำตัวเรานั้นสู่หายนะแต่จิตใจของเรานั้นจะฝากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือคำเฉลยพี่น้องครับว่าลาอัดวาไม่มีโรคติดต่อในอิสลามอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์